แต่เดี๋ยวเพิ่งท้ายยังไม่เชื่อมยังโอ้ทำไมมองเร็ว
เร็ว งานสร้างภาพถนัดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ไรทำอะไร ทำโต๊ะอะไรนี่
โบ
ฮะ
โบ
อันนี้กว้างเท่าไหร่คูณเท่าไหร่
โบ จะไป ถ่ายรูปที่ตกมาได้โบ
มันก็ตัดไปลงได้หมดเลย เสมอริม อันนี้ใช้ไฟเท่าไหร่ เราดูยังไง กินแล้วก็ไม่รู้จะเก็บ ไม่รู้จะทิ้งจากอะไรเลย ขนาดเตรียมถุงดำ อ้าปากไว้รอแล้วยังไม่เก็บมาใส่อีก อันนี้จะเชื่อมโต๊ะใส่สายไฟ มันมีสายกี่ขนาดเลย มีสายกี่ขนาด
ผมต้องไลค์ขนาด
อะไร จะไปข้างนอกแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อน
ทื่อทื่อชื่อหรือ
เชิญๆจ้ะ
คือแบบชื่อ
อามันนะกมันมาญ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 าเออแก อาร์แกอาร์แกอาร์ แกอาร์ พาจวดไปเล่นข้างนอกไป เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวพาไป เนี่ย